โอ้ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ ผมมาฝึกงานเนาะพี่น้องเนาะ ผมมาฝึกงานแล้วผมบ่ถิ่มของนำ ผมก็ให้แม่ส่งของมาให้ คอมกับพิณขาดบ่ได้อีหลีพี่น้อง สองอย่างนี้ คอมกับพิณเนาะ มื้อนี้ลาวก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ผมมาอยู่นี่ประมาณจะครึ่งเดือนแล้วเด้พี่น้อง มื้อนี้ลาวก็ส่งของมาให้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งลาวส่งหยังมาให้แหน่พี่น้อง หลายอย่างหลายแนวอยู่เด้ นี่ก็เป็นของลาวส่งมาพี่น้อง กล่องยังบ่บักใหญ่หนึ่ง นี่ก็คือพิณนะครับ ตัวนี้ผมแพ็คไว้ก่อนมา ให้ลาวส่งมาให้ทีหลัง นี่กระสอบข้าว โอ้ย ลาวส่งข้าวมาให้กระสอบหนึ่ง จักสิกินเบิดหรือบ่ อยู่นำกันสามคนพี่น้อง มีน้องผู้หนึ่งแล้วก็น้องอีกผู้หนึ่งเนาะ อยู่นำกัน ผมก็นอนอยู่นี่ ไปสิพาไปเปิดกล่องเบิ่งมีหยังแหน่ ตัวนี้น่าจะเป็นคอมเลยพี่น้อง โอ้ มีฮอดชื่อทองเบสบาดนี้ ทองเบส ทับถนน ทองใส ทับถนน ทองเบส ทับถนน อันนี้พ่อใหญ่ลาวเขียนให้ อันนี้เป็นเคสคอม ฝาคอมพี่น้อง เอาออกมาเบิ่ง อันนี้อุปกรณ์หูฟัง ของที่ใช้นะครับ ผมเอามานิดเดียวครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนใช้อยู่บ้านอยู่เฮือนน่ะหลายแฮง มื้อนี้ผมก็มาฝึกงานอยู่ชลบุรีเนาะ อันนี้เป็นหูฟังอัดเสียง อันนี้เป็นจอนะครับ ย่อยมาได้นี่พี่น้อง ปกติมันหลายกว่านี้อยู่ อันนี้เป็นพวกสาย ม้างเบิดละมื้อนี้ เบิดคืนละมื้อนี้เนาะ มีหยังอยู่ในนี้ อันนี้เป็นพวกฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็นพวกฮาร์ดดิสก์ อันนี้เป็นโฟมพี่น้อง ผมแพ็คมา อันนี้ผมแพ็คเองเด้ เป็นพวกสายจอ สายอะแดปเตอร์นะซุมนี้ เพื่อได้เฮ็ดเพลง เฮ็ดอัดเสียง อัดหยัง อันนี้เป็นอินเทอร์เฟซพี่น้องนี่ อันนี้เป็นอินเทอร์เฟซ โฟกัสไลท์ ตัวนี้ซื้ออยู่อุบลสายฟ้าพี่น้อง ตั้งแต่ปีใดบุนี่ หมดประกันว่าซั่น ซื้อโดนอะไรพี่น้องตัวนี้ 7,700 หรือ 7,500 นี่ล่ะ บ่รู้ ออกเงินกันกับทองเบส ตัวนี้ก็เป็นฐานจอ ใส่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องคอมพี่น้อง เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน มันอยู่ขึ้นทางใด มีหยังแหน่ โอ้ อันนี้เป็นคีย์บอร์ด อันนี้เป็นสายอินเทอร์เฟซพี่น้อง อันนี้เป็นเมาส์ เป็นเมาส์นะครับ เอาควางกันลงไป มาถึงบักพระเอกของเฮาบาดนี้ คือจั่งใดเนาะ จั่งสิเอาได้เนาะ อยู่นี่พัดลมคอมตัวนี้ประมาณ8ตัวหรือเปล่าพี่น้อง โอ้ยสั่นแหน่เลย มึงขออนุญาตยกก่อน มันเยอะ โอ้ยยกขึ้นมาแล้วพี่น้อง หนักแฮงว่าซั่น พัดลมทั้งเทิง2อยู่นี่1ทั้งหน้า3เป็นเท่าไหร่ล่ะ5 6 7 8ตัว8ตัวอีหลีครับพี่น้องตัวนี้ประกอบบ่ทันแล้ว ย่อยมาซะก่อนเด้ เดี๋ยวอิหยังแหน่บ่ได้นี่อีก นี่เป็นโฟมกล่องพวกห้องมาใครอยู่ฝากมานำอ้ายเจ้าของอ้ายเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ อันนี้เป็นพิณเดี๋ยวบ่ทันได้เปิดดอก อันนี้เป็นพิณสองสายพี่น้องเดี๋ยว บ่ทันได้จะแกะหรือแกะโลดบ่แกะบ่พี่น้องสิเบิ่งบ่ แพ็คมาแบบดีเลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งนำพอดี เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง มาฝึกงานพี่น้องขาดคอมกับพิณบ่ได้อีเลยผมก็ได้ อันนี้แพ็คเองนะ ได้ตอนแรกว่าจะส่งมาจากพวกขนส่ง พวกไปรษณีย์พวกนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพอดีอ้ายเราไป เราลงเมื่อบ้านเมียก็เลยฝากมานำพอดี ก็ได้โอกาส เราก็เลยฝากกระสอบเขามาหอมให้หนึ่ง นี่ออกมาแล้วเห็นบ่รอกล่องอะไร นี่คือพิณพี่น้องข้างในยังมีอีกเลยดิ อ๋อแบบนี้เลยพี่น้อง อันนี้เป็นไม้หมุนเนาะเดี๋ยวจะคอยแกะๆทีหลัง ตัวนี้เวลาว่างเดี๋ยวผมจะอัดเสียงให้พี่น้องได้ฟังเนาะ ผมเวียกก็สิดีดพิณนี่ล่ะสู่พี่น้องฟังหลังจาก เสาร์อาทิตย์หน้าสว่างก็สิอาจได้เฮ็ดอัดพิณเนาะ เพราะว่าขาดคอมบ่ได้เลยพี่น้อง ขาดคอมนี่คือตายแต่นี่บ่ได้เล่นคอมเกือบ2อาทิตย์2อาทิตย์เกือบ2อาทิตย์นะครับ แม่ส่งมาให้ ก็เลยฝากเลยขึ้นค่าส่งนี่เนาะถูกการล้างว่ะไอ้นี่ผมเลยผมใส่มือเด้อ ลอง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 ใส่เนี่ยเป็นขนาด ทุกอย่าง โอ้โหงานที่แล้ว นี่ไม่พอดีนะครับ อันนี้ทำเองนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะไม่ได้ประมาณ ไม่ถึงว่าจะไม่หรอกแต่ไม่ส่งแต่แบบ อันนี้ผมมาทีหลังเพราะว่าผมมาครับรถก่อนที่ไหนครับเนาะ เอาผมไปที่ตรงไหนครับ เดี๋ยวหาของมาเลยเนาะ โอ้ยง่ายจริงง่ายของอันนี้ถือว่าง่ายมาหน่อยแห้งนะครับปกติอยู่เฮือน หลายคักหลายเนี่ยเลย ลำโพงอะ ลำโพงก็อีกอันหนึงเนาะ เรียบร้อยครับ6เป็น6บาทเดี๋ยวเอาฟังขึ้น ตัวนี้เป็น ไม้ประดู่นะครับตัวนี้เฮ็ดเองคอนแทครุ่นเก่า ดีจนเดินได้นี่ บนมีนี่ละส่งของบ่ต้องใส่พี่น้อง แต่ว่าหลังบ่ได้ใส่ลายเพิ่นไงได้ บ่ทัน ฝ่าวแห้งเนาะบ่ได้เฮ็ด ยากส่งของพ่อใหญ่เลย มีไม้ประดับ แล้วก็ลูกบิดนะครับพี่น้องอันนี้สายประคตตอนผมบวช ผมก็เลยใส่พิณนำก็เลยว่าสิเอาไปเป็นคนเจ้าของเลย โอ้ มีขันเสริมนำพี่น้องขันหนึ่งว่าสิใส่อีกอยู่ขันหนึ่งอยู่นี่ งามอยู่ได้ แต่ว่าก็บ่งามปานใดดอก บ่อยากย่องเจ้าของปานใดนะ เรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ก็สิประกอบคอมได้บัดนี้แล้วคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับไป ให้พี่น้องไปติดตามในคลิปหน้าเนาะผมจะมีคอนเทนต์หยังเพื่อผมหยุดเสาร์อาทิตย์สิมาดีดพิณให้พี่น้องฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทองเบนซ์ทับถนนนำเนาะพี่น้องเนาะไผมีเงิน โอนก็มาเอ้ยไผมีเงินก็โอนมาให้ผมใช้นำเด้อถูกยากคักมาอยู่ส่วนนี้เนาะซุมื้อนี้ก็ยืมน้องๆใช้เนาะพี่น้องเนาะบ่เล่นล้อเล่นเพื่อนๆสิให้ยืมอีหลีบ่จักขี้ตั๋วมันว่าบ่มีเงินเนาะ เดี๋ยวผมสิไปลองไปตั๋วมันนอนอยู่สองคนบอกค่อยๆเดี๋ยวมันจะได้ยิน เอาซ้ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปขอบคุณครับสวัสดีครับ ไป